พลาดพลั้งทุกครั้ง
ในหนุ่มสี่คนนี้ คุณมะปราง จะตัดใครออกจากกลุ่มครับ
แต่คนที่อยู่คิดว่าไม่ใช่สเปคคิดว่าโสดอ่ะอันนั้นต้องเก็บเอาไว้
ตัดสินใจดีๆนะ ตัดสินใจดีๆนะครับ แก้ไขไม่ได้นะ แก้ไขไม่ได้นะ
ขอเลือกเป็น เจมส์แล้วกันค่ะ
ตัดคุณเจมส์ออกจากกลุ่มครับ หนุ่มๆที่เหลือทั้งสามท่านนะครับขอเชิญพักผ่อนได้ครับคุณเจมส์ครับเตรียมตัวเปิดเผยท่าแท้ครับ
ตายยังนะเจมส์
ตัดคุณเจมส์ออกจากกลุ่มเลยนะ
เสียดายจริงๆครับที่คุณมะปรางเลือกผมออกแต่เมื่อกี้ที่พี่กูรูเขาท้ากันไว้ว่าใครจะจูบใครจะหอมใครอะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ทำไมคุณตัดคุณเจมส์ออกครับคุณมะปรางครับ
รู้สึกเหมือนเขาแอบอะ หนูรู้สึกว่าเขาแอบนิดนึงอย่างที่พี่ออฟบอกเพราะหนูก็สังเกตตอนที่เขาไม่ได้ต่อยตอนที่เขายืนดูเพื่อนรู้สึกว่าจริตในการยิ้มของเขาและการแบบกระพริบตาหรืออะไรต่างๆมันรู้สึกแบบนิดนึงอะ
มั่นใจนะฮะชูป้ายขึ้นมาครับ
ไม่มองหญิงค่ะ
ไม่มองหญิงเลย
ว่าไม่มองหญิง
กูรูทั้งสี่ท่านครับ ยืนยันความเป็นของคุณเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการชูป้ายขึ้นมาครับ
ไม่มองหญิงโสดค่ะ
มีการเดิมพันข้างนอกด้วยนะฮะ ถ้าเขามีเจ้าของนะครับ คุณไต้ฝุ่นหอมแก้มคุณออฟนะครับถ้าเขาไม่มองหญิงนะครับคุณออฟนะครับหอมแก้มคุณไต้ฝุ่นนะครับแต่ถ้าเขาหลุดโสดขึ้นมาแล้วก็คุณออฟจูบปากคุณแจ็คนะ เพื่อ มารับรู้ความจริงพร้อมกันเลยครับ และนี่คือ ท่าแท้ของคุณเจมส์ครับ
เห็นไหมเห็นเห็นเห็นคนที่อยู่ในใน วี ที อาร์ ที่กำลังใส่หมวกอะไรเงี้ยเขามีความประณีตเลยอะไรเงี้ยคุณมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของไปก่อนเลยฮะ
หนูรู้สึกว่าเขาแอบนิดนึง รู้สึกว่าจริตในการยิ้มของเขาและการแบบกระพริบตาหรืออะไรต่างๆมันรู้สึกแบบนิดนึงอะ
ขอเปลี่ยนเป็น
เฮ้ย
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
เฮ้ย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
ไม่มองหญิงค่ะ
ไม่มองหญิงเลยอะ
มั่นใจว่าไม่มองหญิง
เอาแล้ว ชายหนุ่มคนที่สองนะที่ถูกตัดออกไปเขาเป็นหนุ่มโสด โอ้
เป็นไง
เป็นไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องเรื่องนั้น เรื่องนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเก็บไว้บันเทิงใจทีหลังนะฮะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งโสดมานานหรือยังคุณเจมส์
โสดมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ปีนึงด้วย เคยมีคนคิดว่าคุณไม่มองไม่มองหญิงไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
นี่ไงนี่ไง
อุ๊ยตายแล้ว
เพิ่งมีสองคนนี่นะ ส่วนใหญ่คิดว่าคุณมีแฟนแล้ว
หรือไม่เขาอาจเขาอาจจะบอกเขาอาจจะไม่บอกผมเขาอาจจะมอง
เออ
เออ
ก่อนจะจากรายการเราไป มีอะไรอยากจะบอกกับสาวๆที่แบบมองอยู่อาจจะชอบชื่นชอบอยู่ก็ได้ตอนนี้
เห็นบุคคลที่แบบว่าลักษณะแบบดูตุ้งติ้งบางทีแบบดูบางทีเขาไม่ตุ้งติ้งบางทีเขาแบบเนิร์ดๆนิดนึงอย่าให้บุคลิกหรืออะไรบางอย่างมาหลอกคุณได้
อ่า ฮะ อ่า ขอบคุณคุณเจมส์มากครับ
โดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีเธอหรือ
ผมเสียดายนะครับที่คุณมะปรางไม่เลือกผมทั้งที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจมาจริงๆยังไงก็ขอให้คุณมะปรางโชคดีนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นคนโสดคนเดียวของเทปนี้ก็ได้
และแน่นอนครับ
เดี๋ยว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 
สัญญาก็ต้องเป็นสัญญานะ เนื่องจากว่าเราตกลงกันไว้แล้วนะฮะถ้าคุณเจมส์ออกมาโสดนั้นแล้วก็คุณแจ็คกับคุณออฟต้องจูบกันนะฮะ พร้อมนะ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ท่านจะเห็นต่อจากนี้คือการ แสดงความรักที่มีต่อกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบได้ครับ ช่วงเวลานี้เราจะเปิดโอกาสให้เหล่าบรรดากูรูของเราได้ทำการซักถามหนุ่มๆทั้งสามท่าน โดยที่เราจะมีเบาะแสของหนุ่มทั้งสามคนไว้ให้นะครับ ดูซิว่าเขาจะทิ้งเบาะแสอะไรไว้ให้เราอีกบ้างนะครับ เพื่อให้สาวโสดของเราประกอบการตัดสินใจนะครับ และท่านแรกที่จะทำการซักถามนะครับ คุณโตครับ ถ้าพร้อมแล้วก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสของคุณโตก็คือ น้องถ่ายให้หน่อย
เอา
เชิญครับ ไม่รู้เลยนะฮะว่าน้องถ่ายให้หน่อยคืออะไรนะครับ อยากรู้ต้องถามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ประโยคเนี้ยเอาไว้จีบผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
น้องนั้นคือแฟนของเราเอง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คุณชอบมะปรางไหมคะ
ชอบครับ
ชอบครับ
สิ่งไหนที่พิเศษที่สุดในในในร่างกายของมะปรางครับ
ผมว่าดวงตาฮะ
ดวงตาครับ
คุณอยากเดทกับมะปรางไหมครับ
อยากสิครับ
อยากสิครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องถ่ายให้หน่อยอ่ะ
ผมเคยไปเดินแบบงานหนึ่งแล้วทีเนี้ยก็คือมีโอกาสไปเจอพี่คนหนึ่งในวงการบันเทิงอะครับเขาก็ให้เราเพิ่งเดินเสร็จแล้วเนี่ยหลังเลิกงานเนี่ยบอกให้ถ่ายรูปให้พี่หน่อยเนี่ยครับแต่คือว่าพี่คนเนี้ยเขาก็เหมือนแบบนัดไปเจอไปกินข้าวหลายครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายที่เขาพยายามแบบลวนลามเราอะผมก็เลยคิดว่ามันไม่ไม่โอเคอะ
ไม่โอเคเอาเชิญครับ
คนนั้นคือผู้ชาย
คนนั้นผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
แล้วจริงๆอ่ะคุณชอบเขาใช่ไหม
ไม่ชอบอีกพี่โอเค
ไม่ชอบสิครับ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้โดนลวนลามใช่ไหม
ก็เกือบจะโดน
เกือบจะโดนครับ
แล้วเขาจับหรือยัง
คุณชอบไหม
หมดเวลาตั้งใจดีๆนะท่านต่อไปนะครับ คุณโจอี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วก้าวออกมาข้างหน้าครับ และเบาะแสของคุณโจอี้ก็คือ
ไหแตก
ไหแตกไม่รู้เหมือนกันนะ อยากรู้ต้องถามนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณแจ็คเริ่มครับ
ไหแตกของคุณเนี่ยคืออะไร
ไหปลาร้าแตกครับ
ไหปลาแตกครับครับ
ที่ออกมาทำงานข้างนอกบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าปล่อยให้ลูกกับเมียอยู่บ้านใช่ไหม
เออแรงๆกันแหละ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับเชิญครับ
ไอ้ที่ไหแตกเนี่ยที่ไหปลาแตกเนี่ยเป็นเพราะมีเรื่องมีเรื่องเพราะผู้หญิงหรือเปล่า
ประสบอุบัติเหตุครับ
ประสบอุบัติเหตุครับเชิญครับ
คุณมีแฟนแล้วใช่ไหม
ยังครับ
ยังครับเชิญ
คุณเนี่ยชอบเขาตรงไหน
ชอบโดยรวมครับ
ชอบโดยรวมครับเชิญครับ
มีปัญหาไหมเพราะว่าจริงๆแล้วน้องมะปรางสูงมากนะ
เออ
มีปัญหาป้าชอบผู้หญิงสูงกว่าหรือชอบผู้หญิงทำ
จริงๆต้องเลิกสมมุติก่อนแล้วลองคบดูครับ
อ้าวไปอ่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าคุณจะจริงใจกับลูกสาวดิฉัน
เออ
อย่างที่บอกครับต้องเลิกสมมุติก่อน
เออต้องเลิกสมมติต้องมาคบกันจริงก่อนนะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเวลาคุณรับลูกค้าคุณไม่ได้แบบไปจอดแจ๊อะไรกับเขาถ้าคุณคบกับกับกับมะปรางอยู่
คบก็แล้วผมอาจจะไม่ได้ขับก็ได้ครับ
อ้าว
พวกไหแตกนี่หมายความว่าคุณเนี่ย
หมดเวลา จำนี่ครับ จำนี่ครับท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคุณพัดครับก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสของคุณพัดก็คือ
ท้องเกี่ยวกับการท้องตั้งครรภ์เก้าเดือน
อยากรู้ต้องถามนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เก้าเดือนที่หมายความว่าทางผู้หญิงท้องใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เก้าเดือนหมายถึงโสดเหรอ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คบแฟนมาแล้วเก้าเดือนถูกไหม
เป็นแฟนเก่าครับ
เป็นแฟนเก่าครับใช่ครับ
จะกลับมาคืนดีกันเร็วนี้
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ยังได้ติดต่อกันอยู่ไหมกับแฟนเก่า ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ไม่ต่อ
แฟนเก่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
รู้ดิ
เออแล้วเออ
เร็วเร็ว
แล้วแล้วเราชอบมะปรางไหม
ชอบครับ
ชอบครับไปครับ
มะปรางนี่คือสเปคของคุณเลยไหมใช่ครับ
ใช่ครับคุณเกศครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าจะรักเดียวใจเดียว
ผมเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ผมเป็นคนอย่างนั้นครับใช่ครับ
คุณว่ามะปรางเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนมากที่สุด ว่าเขาดูเป็นผู้หญิงฉลาดครับดูผู้หญิงที่มีความคิดเป็นของตัวเองครับ
อ้าวดูฉลาดครับ
เก้าเดือนหมายถึงอะไร
หมายถึงระยะเวลาที่เคยคบกับแฟนเก่าแล้วก็เลิกกันครับ
อ้าวไปครับ
ที่เลิกกันเนี่ย
หมดแล้ว
มันยากอ่ะมันยากอ่ะ
มาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณมะปรางกันแล้วล่ะครับซึ่งครั้งนี้จะไม่ใช่การตัดชายหนุ่มออกเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาแต่จะเป็นการเลือกชายหนุ่มเพียงคนเดียวเพื่อไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอเราไปฟังข้อสรุปของเหล่ากูรูก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณมะปรางกันครับ
เริ่มจากชายหนุ่มท่านแรกนะคุณโตคิดว่ายังไงครับ
คือเขาเป็นคนที่ perfect มากอะ perfect ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเขามีคนที่รู้ใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยนี่คือสิ่งลึกๆที่ผมกลัวเลย
ครับ
ดูเหมาะกับมะปรางมากที่สุดจากอีกสี่คนที่มายืนอยู่ข้างๆเขาในวันนี้มันก็เลยทำให้คิดว่าต้องมีปมอ่ะคือไอ้ไม่มองหญิงอ่ะต้องไม่ใช่มันต้องมีอะไรคือกลัวจังเลยว่าเปิดมาแล้วก็จะมีเจ้าของเพราะเขาดู perfect เกินไปอ่ะมันเห็นชัดอ่ะก็อืมแต่แต่จริงๆอ่ะเชียร์คนนี้อยากอยากให้อยากให้โตเนี่ยคือโสดมาก
เอาต่อไปครับคุณโจอี้ครับคิดว่าไงฮะ
โจอี้เหรอตอนตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะเอาเอาว่าเขาเป็นคนเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้แล้วก็มีเจ้าของแล้วเลยก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามีเจ้าของแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ออฟจะรู้ออฟรู้สึกว่าเวลามะปรางจะอยู่กับเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้นานเพราะว่าอย่างผู้หญิงจะไม่ชอบผู้ชายที่มี character แบบที่ act อะเวลาเราจะตอบคำถามเออมีความ act เบาๆอะไรเงี้ย
โจวี่ไม่ใช่สเปคมะปรางเหมือนกับว่า character ของเขาคือผู้ชายที่มั่นแล้วก็แรงแต่เหมือนพูดน้อยๆก็เลยคิดว่าไม่ไม่ใช่สเปคอะไม่ใช่ของ
ไม่น่าจะเป็นท้าย
ใช่
ขั้นสุดท้ายครับคุณพัดครับ
คุณพัดเนี่ยตอนแรกมองว่าเขาเนี่ยไม่มองหญิงแต่พอได้คุยกับเขาแล้วเนี่ยกลับกลายแบบเปลี่ยนไปเลย
อ๋อเหรอ
แล้วค่อยๆศึกษาไปเข้าใจป่ะเพราะเขาโสดอยู่แล้วเขาก็มาเพื่อเขาแบบ
คุณมั่นใจนะว่าเขาโสด
โสดล้านเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้สงสารเขาด้วยครับที่ไปมองว่าเขาแบบเข้าฟิตเนสบ่อยแล้วเจอผู้ชายซิกแพคอะไรเงี้ย
ออฟว่าโสด แต่อยู่ด้วยแล้วอาจจะน่าเบื่อเพราะว่าคือต่างคนต่างไม่พูดเพราะว่าปางก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะพูดมากเท่าไหร่สมมติว่าแล้วก็พอเจอคนเงียบๆอยู่ด้วยกันแล้วออฟว่ามันแบบไปด้วยกันไม่ได้
น่าจะเบื่อ
เออมันอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดความเบื่อเกิดขึ้น
ได้ฟังครบหมดแล้วนะฮะ ก่อนที่จะไปทำการตัดสินใจเลือกว่าจะไปดินเนอร์
อยากได้ดอกไม้เพิ่มอีกช่ออยากเลือกสองคน
มันก็ไม่ได้เลย ถามนิดนึงคุณมะปรางความรักสำคัญกับคุณยังไง
ความรักของปังมันแบบ เกี่ยวกับความสุขเพราะว่าปังรู้สึกว่าความรักของปังมันไม่ได้มีชื่อค่ะปังไม่ได้ตั้งชื่อความรักปังว่าต้องเป็นแฟนเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นเพื่อนความรักของปังคือความสุขทุกครั้งเหมือนคนคนนี้เป็นความสุขของเราอะค่ะปังจะอยากโทรไปหาความสุขของปังอยากจะอยู่กับความสุขของปังอันนั้นคือความรักสำหรับหนู
หวังว่าวันนี้คุณจะได้เจอผู้ชายคนนั้นความสุขของคุณนะฮะ
คนไหน
แต่เขาคือคนไหนแค่นั้นเองนะฮะต้องหาหนุ่มโสดให้เจอนะครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ
ระวังอย่า
ในเมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ขอเชิญทั้งสามหนุ่มออกมาได้เลยครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที ฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมา
กูรูทุกท่านครับ
ครับ
ผมจะถามทีละคนนะครับ
อ่าฮะ
คุณแจ็คครับ เชียร์ใครครับ
คุณพัดครับ
คุณออฟครับ เชียร์ใครครับ
คุณโตครับ
คุณไต้ฝุ่นครับเชียร์ใครครับ
พี่โตครับ
คุณโตนะครับ พี่ลูกเกดครับนี่คือลูกสาวของพี่เลยนะครับ เชียร์ใครครับ
พูดอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญครับ
วันนี้เกดมา รายการนี้เกดรู้สึกเครียดมากเลยนะคะเครียดกว่าทุกครั้งอื่นๆที่มาเพราะว่าวันนี้คือลูกสาวนะคะแล้วเขาเคยอกหักมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยยังไม่ได้เจอผู้ชายที่เขา มีโชว์ความรักให้กับเขาอะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะการที่จะหา หาผู้ชายโสดให้ลูกสาวเนี่ย มัน คือมัน ต้องหาให้ได้อะรู้สึกรู้สึกรู้สึก เครียดมากเลย ใจเกดอะนะคะ เชียร์คุณโต คุณโตคะ ถ้าคุณโสดจริงๆอะ คุณดูแลลูกสาวเกดด้วยนะคะ อย่าทำให้เขาอกหักนะเพราะว่าพี่เกดรัก ผู้หญิงคนนี้มาก แล้วถ้าคุณไม่โสดก็ทำให้ตัวเองโสดซะ ไปเลิกกับแฟนซะ
เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็น ของผู้ชมในสตูดิโอของเรากันบ้างดีกว่าว่าเขานั้นเชียร์ใครนะครับ ผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ฉีกไป
เชิญโหวตครับ และผลโหวตของผู้ชมในสตูดิโอบอกว่า คุณโตครับ กูรูสามท่านเชียร์คุณอยู่และผู้ชมในห้องส่งถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชียร์คุณอยู่นะครับ คุณพัฒครับ คุณมี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากผู้ชมในสตูดิโอ และคุณแจ็คอีกหนึ่งคนที่เชียร์คุณ คุณโจอี้ครับ ไม่มีใครในที่นี้เชียร์คุณเลย ผมจะเปิดโอกาสให้คุณทั้งสามคนได้เปิดเผยความในใจกับสาวโสดของเรานะฮะ พูดอย่างไรก็ได้ ให้เธอเลือกคุณไปดินเนอร์ด้วยกันนะครับ หวังว่าคุณทั้งสามคนจะใช้ช่วงเวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว คุณโตเริ่มครับ
ผมเป็นหมอใช่ป่ะแล้วก็คุณน้ำปางเนี่ยเขาเป็นนางแบบ เราอาจจะไม่ได้มีเวลามาเจอกันหรือว่าเดทกันบ่อยอะครับ คือโอเคอาชีพหมอเนี่ยมันอาจจะให้เวลามากไม่ได้เยอะ แต่สิ่งที่อาชีพหมอให้ได้อะก็คือ อนาคตครับแล้วก็ ความจริงใจ ฝากไว้นะครับ
ตลอดชีวิตของเราเราอาจจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการหา soulmate มาตลอดชีวิตเลยก็ได้ จนบางครั้งเราลืมที่จะสร้าง soulmate เพราะฉะนั้น ผมขอโอกาสครับ ขอบคุณมากครับ
คุณมะปรางคุณเป็นเหมือนเจ้าหญิงสำหรับผมนะครับแต่ถ้าคุณกำลังมองหาเจ้าชายที่ perfect สมบูรณ์แบบผมไม่ใช่คนคนนั้นครับแต่ถ้าคุณต้องการเพียงแค่อัศวินที่จะคอยปกป้องดูแลและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคุณตลอดไปผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนนั้นครับ
ได้ฟังความในใจของสาวหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ ช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือกใครสักคนไปดินเนอร์และเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะฮะ ด้านหลังของผมนะครับมีชายหนุ่มอยู่สามท่าน ในขณะเดียวกัน เรามีดอกไม้แค่เพียงช่อเดียวนะครับ หน้าที่ของคุณนะครับ นำดอกไม้ช่อนี้ไปมอบให้กับชายหนุ่มที่คุณเลือกจะไปดินเนอร์และเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับเขา แต่อย่าลืมนะครับ มีเพียงแค่หนุ่มโสดเท่านั้น ที่เขาคาดหวังจะไปดินเนอร์และเริ่มต้นความรักกับคุณ หวังว่าคุณจะพบกับความสุขที่คุณต้องการ แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะครับหวังว่าคุณจะโชคดีในเกมนี้ และนายหนุ่มสามคนนี้ คุณมะปรางจะเลือกใครไปดินเนอร์ครับ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วล่ะครับคุณมะปรางจะเลือกหนุ่มคนไหนไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอและหนุ่มคนนั้นจะเป็นหนุ่มโสดหรือไม่พบทุกคำตอบในช่วงหน้าครับ
ดัชชี่
เมื่อไม้เบื่อต้องกลับมา